โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่ที่บ้านนาหว้า หมู่ที่ 9 ตำบลนาสะเม็ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ทั้งหมด 48 ไร่ 3 งาน 2 ตารางวา และมีอาคารเรียนจำนวน 5 หลัง หอประชุมจำนวน 1 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง บ้านพักครูจำนวน 3 หลัง และห้องน้ำห้องส้วมที่ใช้งานได้จำนวน 4 หลัง บริหารงานโดยนายวิทยาคนไว ผู้อำนวยการโรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์ ช่วงเวลาที่ผ่านมาในชุมชนมีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง เพื่อรอรับการรักษาในโรงพยาบาล ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนจึงประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไม่ให้เกิดการระบาดเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนสามารถจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยรองรับผู้ป่วยได้ โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์เป็นจุดที่รองรับผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการไม่รุนแรง เป็นการแยกผู้ป่วยออกมาจากครอบครัวและชุมชน รอการนำส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป จัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยในช่วงวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 14 สิงหาคม 2564 โดยใช้พื้นที่บริเวณบ้านพักครู 3 หลัง พื้นที่ด้านล่างอาคารเรียนหลังใหม่ และบริเวณหอประชุมโรงเรียน ซึ่งกันพื้นที่เขตศูนย์พักคอยโดยรอบจำนวน 2 ไร่ รองรับผู้ป่วยจำนวน 3 เตียง มีผู้เข้าศูนย์พักคอย พักคอยสถานที่โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์จำนวนทั้งหมด 13 คน แยกเป็นชาย 7 คน และหญิง 6 คน โดยเป้าหมายหลักของศูนย์พักคอยโรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการแพทย์ เข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงที และการดูแลในเบื้องต้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ใช้มาตรการคุมเข้มในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จากทีมแพทย์พยาบาล ศูนย์บริการสาธารณสุข ผู้บริหาร ผู้นำหมู่บ้าน และอาสาสมัครในชุมชน มีการประเมินอาการอย่างใกล้ชิด และให้ยาตามอาการของผู้ป่วย รวมไปถึงบุคลากรของโรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์มาคอยดูแลและอำนวยความสะดวกกับเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชน รวมถึงผู้ป่วยที่เข้าในสถานที่พักคอย หลังจากสิ้นสุดระยะเวลาการจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยตามวันเวลาดังกล่าว โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์ก็ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครในชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน ทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อ และจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่ศูนย์พักคอย เพื่อให้เข้าสู่ภาวะปกติ ปัจจุบันโรงเรียนสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์เป็นสถานที่ของชุมชน ยินดีทำคุณประโยชน์เพื่อชุมชนและส่วนรวม ขอขอบพระคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันช่วยเหลือให้ศูนย์พักคอย โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบพระคุณค่ะ